สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้อง วันนี้ Pimmy Freestyle จะพาไปเที่ยวไหนเนาะ เดี๋ยวรอดูด้วยจ้าว่าวันนี้จะพาไปเที่ยวไหน อ่ะเดี๋ยวให้ดูทางไปก่อนเนาะ วันนี้จะพาไปเที่ยว Leeds จ้า พร้อมแล้วออกเดินทางกันเลยเนาะจ้ะ นานๆจะได้ไปทีตื่นเต้น ล็อกดาวน์นานเกิน เดี๋ยวรอดูสิ ว่าไปในเมืองวันนี้จะเป็นยังไง
Leeds เป็นหนึ่งในเมือง Shopping ที่ดีที่สุดใน ยู เค จ้ะ เพราะว่าเราสามารถหาซื้อทุกอย่างได้ที่นี่จ้ะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าแบรนด์เนมหรือว่าเป็นแบบ high street เนาะจ้ะ พิมพ์ชอบห้างที่ Leeds เนาะจ้ะ เพราะว่ามันมีทั้งแบบ modern style แล้วก็แบบ วิคตอเรียนสไตล์ แล้วของที่นี่เนาะจ้ะ มันมีให้เลือกเยอะมาก บางทีลดราคาแบบสุดๆเลย แล้วห้างที่นี่เนาะจ้ะ ส่วนมากจะเป็นแบบ วิคตอเรียนสไตล์ เป็นตึกเก่าๆ ที่ดูแล้วแบบมันมีมนต์ขลังเนาะจ้ะ Leeds อยู่ทาง North Yorkshire ขับรถมาจากลอนดอนประมาณ สามชั่วโมงครึ่งจ้ะ ป่ะ เดี๋ยวพาไปดูห้างสไตล์วิคตอเรียนเนาะจ้ะ อันนี้คือสไตล์วิคตอเรียนจ้ะ ห้างนี่สวยมากจ้ะ เพราะการดีไซน์จะเป็นแบบวิคตอเรียนทั้งหมดเลยจ้ะ สไตล์แบบเดิมๆเนาะ แบบเก่าสมัยก่อนนะจ๊ะ ส่วนมากร้านค้าในนี่จะเป็นร้านแบรนด์เนมจ้ะ พวกหลุยส์วิตตอง พวกเอ่อเท็ดเบเกอร์ พวกร้านเสื้อผ้าดังๆหน่อยอะจ้ะ ร้านจะเรียงกันแบบนี้ ยาวเป็นสี่แถวจ้ะ คนวันนี้ไม่ค่อยเยอะจ้ะ เงียบเหงามาก ขนาดเปิดล็อกดาวน์ได้เป็นอาทิตย์แล้วจ้ะ แต่เขาไม่ได้เปิดทั้งหมดเนาะจ้ะ เขาเปิดเป็นบางส่วน แต่พวกห้าง พวกอะไรเงี้ยจ้ะ เขาเปิดขายแล้วจ้ะ ส่วนห้างนี่เป็นสไตล์โมเดิร์นจ้ะ ห้างนี้จะขายของแบรนด์เนมจ้ะ ในตัวเมือง Leeds ส่วนมากอาคารจะเป็นประมาณนี้จ้ะ ส่วนห้างนี่จะเป็นสไตล์โมเดิร์นเหมือนกันจ้ะ ห้างนี่ออกแบบเหมือนโดมกระจกจ้ะ แล้วด้านข้างข้างจะเป็นโบสถ์เก่าแก่จ้ะ ห้างนี่จะขายแบบแบรนด์ทั่วไปจ้ะ วันนี้พิมพ์เอาที่ Shopping มาให้ดูก่อนเนาะจ้ะ เดี๋ยววันหลังจะพาไปเที่ยวที่อื่น ขอบคุณทุกคนที่เขามาชม แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เขามาติดตามด้วยจ้า อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พิมพ์ด้วยเด้อจ้า จะได้มีกำลังใจทำคลิปหน้า แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า